ปี 2566 ปีทองแห่งการอ่านออกเขียนได้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ กิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมพัฒนาการอ่านการเขียนเรียนรู้สะกดคำ โดยใช้แบบฝึกเสริมทักษะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ประเภทครูผู้สอน นำเสนอโดย นางปิยาภรณ์ พละศักดิ์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ สภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอน พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ 2542 ได้กล่าวไว้ว่า การจัดการศึกษาต้องยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด กระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามธรรมชาติและเป็นศักยภาพ การจัดการเรียนรู้ที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล การจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับพัฒนาการทางสมอง ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และผู้สอนต้องจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย นอกจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ที่ผ่านมาทำให้ประเทศไทยพบปัญหาการเรียนรู้ถดถอยแล้ว ยังพบปัญหาอื่นๆ ตามมาอีกด้วย เช่น ปัญหาด้านปฏิสัมพันธ์ เมื่อเรียนผ่านระบบออนไลน์เป็นเวลานาน ทำให้นักเรียนขาดการปฏิสัมพันธ์ ขาดทักษะการเข้าสังคม ที่สำคัญเด็กอาจจะมีปัญหาสุขภาพจิต มีความเครียด อ่อนล้าอีกด้วย แรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอน กระบวนการผลิตผลงานและนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนเรียนรู้สะกดคำ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แบบฝึกเสริมทักษะ การเตรียมความพร้อม 1. การคัดกรอง เป็นการคัดกรองด้วยวิธีการทดสอบการอ่านคำจากคำบัญชีพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เป็นการฟื้นฟูที่ต้องทำเป็นรายบุคคล โดยเกณฑ์การอ่านคำและเขียนคำจากเครื่องมือคัดกรอง ความสามารถในการอ่านและการเขียน 2. วินิจฉัยปัญหา ขั้นตอนนี้จะเป็นการค้นหาสาเหตุการอ่านไม่ออกเขียนไม่คล่อง โดยสรุปการวินิจฉัยปัญหาด้านการอ่านการเขียน และการมีเจตคติที่ดีในด้านการอ่านและการเขียนได้ ปัญหาที่พบด้านการอ่าน 1. นักเรียนไม่เข้าใจวิธีการจำพยัญชนะ สระ ตัวสะกด และวรรณยุกต์ 2. นักเรียนสะกดคำและแจกลูกไม่ได้ ปัญหาที่พบด้านการเขียน 1. นักเรียนเขียนพยัญชนะ สระ ตัวสะกด และวรรณยุกต์ไม่ได้ 2. นักเรียนเขียนคำตามคำบอกคำพื้นฐานไม่ได้ 3. นักเรียนแต่งประโยคและเขียนเรื่องจากภาพไม่ได้ ดังนั้นดิฉันจึงได้จัดทำนวัตกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาการอ่านการเขียนเรียนรู้สะกดคำ โดยใช้แบบฝึกเสริมทักษะจำนวน 9 เล่มในการจัดกิจกรรม จากการดำเนินกิจกรรม การพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนเรียนรู้สะกดคำ ด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แบบฝึกเสริมทักษะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 มีลักษณะเป็นกิจกรรมให้นักเรียนได้ทบทวน และฝึกฝนการเขียนสะกดคำตามแม่บทแจกรูปอักษร ในหมวดคำที่ไม่มีตัวสะกด และคำที่มีตัวสะกดจำนวน 9 เล่ม ประกอบด้วย เล่มที่ 1 มาตรากอกา เล่มที่ 2 มาตรากง เล่มที่ 3 มาตรากม เล่มที่ 4 มาตราเกย เล่มที่ 5 มาตราเกว เล่มที่ 6 มาตรากก เล่มที่ 7 มาตรากบ เล่มที่ 8 มาตรากล เล่มที่ 9 มาตรากด ผลปรากฏว่า นักเรียนมีผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ่อแก้วดงมะไฟมิตรภาพที่ 81 พระเทพญาณวิศิษฏ์ ชัยทวีอุปถัมภ์ มีผลสัมฤทธิ์ทางด้านการอ่านการเขียนของนักเรียนสูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ร้อยละ 70 และนักเรียนมีเจตคติที่ดีในด้านการเรียนการสอนในทุกรายวิชา สำรวจได้จากสื่อชิ้นงานและแบบฝึกใบงานในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผลการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ ด้านความรู้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทั้งหมดมีความรู้จากการอ่าน สะกดคำในมาตราไทย พร้อมกับบอกความหมายของคำ และผ่านกิจกรรมโดยใช้แบบฝึกเสริมทักษะการเขียนสะกดคำจำนวน 9 เล่ม ด้านทักษะกระบวนการ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคน มีทักษะและกระบวนการใช้ประเด็นคำถามให้นักเรียนร่วมกันสังเกต วิเคราะห์ส่วนประกอบของคำ ด้านคุณลักษณะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคน มีความมุ่งมั่นในการทำงาน มีความตั้งใจและรับผิดชอบในการทำกิจกรรมจนสำเร็จ มีความเข้าใจปัญหา และร่วมกันแก้ปัญหา อาจจะช้าและเร็วต่างกัน ก็ถือว่านักเรียนพยายามในการแก้ปัญหา หรือมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา และนักเรียนทุกคนมีวินัยในการเรียน มีความสนใจ ความพยายามในการเรียนและร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคน มีความสามารถในการสื่อสาร อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ค้นหาลักษณะร่วมของคำในมาตราไทย มาสรุปเป็นกฎเกณฑ์ และนำข้อสรุปไปใช้ปฏิบัติกิจกรรมในแบบฝึกเสริมทักษะการเขียนสะกดคำในมาตราไทย การที่จะพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียนให้ก้าวหน้าประสบความสำเร็จนั้น หลายเส้นทางสู่เป้าหมายเดียวกัน พากเพียรอ่านเขียนคล่อง รู้ครรลองของภาษา ฝึกเสริมเพิ่มพัฒนา ปลูกปัญญาฆ่าความคิด ขอขอบคุณค่ะ
ทำงานนี้ให้มาลงชื่อไว้
เรื่อง ไฟ
เอาหลังจากลงชื่อแล้ว
อะ นก บน โยน เมฆ ลอย ตา
ทำงานนี้ให้มาลงชื่อไว้
ไม้ กะ ตา
เอาหลังจากลงชื่อแล้ว
ไอทอง ไอ
และ
รู้จะเอา
ความคิด